กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat ครับกับเกม BlueArchive โดยคลิปนี้ก็จะมาสรุปแนวทางการรับมือบอสใหม่ครับที่จะเข้ามาในวันที่ 4 มิถุนายนนี้นะครับนั่นก็คือ raid บอสคุโรคาเงะครับนะเป็นบอสเกราะม่วงตัวแรกเลยก็ว่าได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาสรุปแนวทางการรับมือนะครับบอสตัวนี้นะว่าหากเราไม่มีตัวละครกระสุนม่วงเนี่ยเราสามารถรับมือยังไงได้บ้างนะ รวมถึง mechanic ของบอสครับผมที่เราต้องระวังนะครับนะอันนี้มีอะไรบ้างก็เช่นเดิมนะครับนะโดยบอสตัวนี้ครับผมเป็นแมวนะครับนะบางคนสงสัยตัวอะไรครับนะมันเป็นแมวครับนะมันคือแมวยักษ์สีดำนะครับนะระหว่างแมวตัวนี้กับแมวตัวนี้ชอบตัวไหนกว่ากันเดี๋ยววันอังคารเดี๋ยวก็รู้แล้วครับนะและแน่นอนครับผมหากคุณต้องการจะเติมเงินเกม BlueArchive ราคาถูกก็ต้องเรือจีโร่เติมเงินได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับสามารถคลิกได้เลยครับ เอาละอย่างแรกครับผมนะก็เราจะมาพูดถึงในส่วนของข้อมูลของบอสตัวนี้ก่อนและสิ่งที่เราต้องระวังมีอะไรบ้างนะครับโดยอย่างแรกครับผมสำหรับบอสคุโรคาเงะนะครับนะเป็นหนึ่งในบอสที่เลือดเยอะมากเยอะมากมากๆเลยครับนะหากใครเคยต่อสู้กับเปโรซิล่าแล้วใช่ครับผมนะเราก็เห็นว่าน้องแกมีเลือดอยู่ที่ 22 ล้านในความยากแบบ insane นะครับนะ insane นี่เลือดอยู่ 22 ล้านครับแต่คุโรคาเงะนี่ 46 ล้านครับคือแม่งเยอะเยอะไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับนะและเช่นเดียวกันครับผมมีค่าพลังป้องกันกับค่าพลังโจมตีที่ถือว่าสูงมากด้วยนะครับนะดังนั้นบอสตัวนี้บอกได้เลยครับว่าเลือดก็เยอะนะครับนะพลังป้องกันก็เยอะ damage ก็แรงนะครับนะโอ้โหนะแต่อย่างที่เห็นครับค่าความหลบหลีกแม่งหนึ่งครับพูดง่ายคือยิงเท่าไหร่แม่งโดนทุกดอกแน่นอนนะครับนะข้อความพยายาม 1,000 ครับดังนั้นหลบไม่พ้นแน่ๆนะครับตีแรงป้องกันเยอะนะครับผมแล้วก็ตีแม่นด้วยและก็เลือดเยอะนะครับเอาจริงต้องบอกว่าถ้าบอสเราเจอประเภทนี้เนี่ยคือน่ากลัวมากครับแต่ อย่างที่บอกไปครับแม่งเสือกระดาษครับไอตัวนี้เพราะเนื่องจากบอสตัวนี้นะครับนะดูเหมือนเลือดเยอะมากพลังป้องกันพลังโจมตีสูงมากนะครับนะเอาจริงนะแต่รวมๆแล้วสิ่งที่น่ากลัวครับผมไม่ใช่ในเรื่องของพลังโจมตีกับพลังป้องกันที่สูงหรือเลือดที่เยอะเลยมันเป็นเอฟเฟกต์ของบอสตัวนี้ต่างหากครับนะโดยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของบอสตัวนี้ครับก็คือเอฟเฟกต์ประเภทติดตัวนะครับผมก็คือสถานะข่มขู่นะครับนะอันนี้เลยครับนะสถานะทางข่มขวัญของแมวอสูรนะครับนะนี้เลยนะครับนะแน่นอนครับผมว่าเมื่อทำการต่อสู้กับคุโรคาเงะครับผมการกระทำต่อไปนี้จะได้เอฟเฟกต์ข่มขวัญทั้งหมดนะครับนะก็คือเมื่อยืนอยู่ในพื้นที่ดวงตาของคุโรคาเงะครับผมจะเพิ่มค่าข่มขวัญ 1,500 หน่วยให้แก่เป้าหมายในพื้นที่นะครับพูดง่ายคือเริ่มต้นปุ๊บเราจะโดนในสถานะแมวจ้องเรียบร้อยทันทีครับนะเมื่ออยู่ในอาณาเขตนี้ครับผมนะจะเพิ่มค่าข่มขวัญเรื่อยๆ500ครับผมทุกๆ6วินะครับนะและเมื่อค่าข่มขวัญตรงส่วนนี้ครับผมนะ เกินครึ่งหนึ่งนะครับนะเกินครึ่งหนึ่งของ max HP ปุ๊บเนี่ยศัตรูนะครับผมนักเรียนของเราครับผมจะเข้าสู่สถานะสับสนทันทีนะครับนะเอาง่ายๆเลยก็คือมันจะพยายามข่มขวัญเราเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและถ้าเกิดไอ้เกจข่มขวัญเนี่ยมันเกินครึ่งหนึ่งของเลือดเราเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับนะพวกเราจะเข้าสถานะสับสน และพวกเราจะทำการตีกันเองครับหากเราต้องการลดสถานะข่มขวัญตัวส่วนนี้เราต้องทำการฮิวนะครับนะบอกไว้ก่อนเลยฮิวครับผมคือสิ่งสำคัญในการรับมือบอสตัวนี้นะครับดังนั้นตัวฮิวนะครับผมนะคือเราต้องเอามาใส่นะครับในปาร์ตี้ขาดไม่ได้ครับใครสู้บอสตัวนี้ไม่ใส่ฮิวคือแตกเลยครับไม่ได้แตกเพราะบอสแตกเพราะนักเรียนตีกันเองครับนะ <laughs> โอเคนะครับนะอ่ะในส่วนของ skill ต่างๆของบอสนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะถือว่าโหดอยู่นะแต่พวกนี้ก็คือเป็น skill โจมตีทั่วไปนะครับนะอันนี้ก็พอตีจริงๆก็ยอมรับว่าเอฟเฟกต์อลังการมากครับเอาจริงนะผมไม่ได้กลัว damage ของน้องแกแต่ผมชอบเอฟเฟกต์ของน้องแกมากนะครับอยากให้ทุกคนไปรอดูในหน้างานเอาก็แล้วกันขอบอกเลยครับว่าอึ้ง <laughs> จนลืมตีบอสเลยครับมัวนั่งดูมันไล่เอฟเฟกต์อะหลักๆเลยครับนะอ่ะย้ำไปเลยนะครับวิธีการรับมือบอสตัวนี้นะครับต้องใส่ฮิวนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิด เราติดสถานะข่มขวัญเกินครึ่งหนึ่งของเลือดเมื่อไหร่ปุ๊บนักเรียนจะตีกันเองทันทีอันนี้คือหัวใจหลักของเราในรอบนี้นะครับโดยนักเรียนครับผมที่จะมาแนะนำในรอบนี้ก็มีดังต่อไปนี้เลยนะครับ ขออภัย อ่ะอันนี้ครับ <laughs> อ่ะโอเคครับอย่างแรกเรามาพูดในส่วนของตัว debuff ก่อนนะครับนะอย่างที่ทราบกันดีครับผมตัวบอสเป็นบอสที่มีพลังป้องกันที่สูงมากดังนั้นการมีตัวลดเกราะม่วงนะครับผมนะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยซึ่งในที่ครับผมนะจะมีตัวของ คาซึมินะครับนะกับตัวของคิเคียวครับนะต้องบอกว่าทั้งสองตัวนี้ถือว่าเป็น top ทั้งคู่นะครับนะใครมีตัวใดตัวหนึ่งก็สามารถใส่พวกนี้เข้าในปาร์ตี้ได้เลยนะครับโดยต้องบอกว่า best choice ของเรารอบนี้ก็ต้องเป็นคิเคียวแหละครับทำไมถึงเป็นคิเคียวครับคิเคียวมีครบทุกอย่างในตัวเดียวนะครับนะมี skill ครับผมลดค่าล่าค่าป้องกันบอส skill พื้นฐานครับผม buff กระสุนม่วงนะครับผมแล้วก็ skill รอครับในการลดค่า cost ในการออก skill ของเราเรียกว่าทุกอย่างจบในตัวเดียวเลยก็ว่าได้ในส่วนของตัวคิเคียวนะครับนะดังนั้นการมี debuff ครับผมช่วยมันจะช่วยให้เราคุณสามารถตี damage ได้ดีขึ้นแต่ใครไม่มีขี้เคียวครับผมก็สามารถใช้คาซึมิแทนได้นะครับนะแล้วไม่มี2ตัวล่ะเดี๋ยวใจเย็นค่อยว่ากันทีหลังไปว่ากันต่อในส่วนต่อไปครับ damage ครับนะ damage top รอบนี้ครับผมนะก็ต้องเป็นฮานาโกะซัมเมอร์แน่นอนนะครับนะทำไมถึงเป็นฮานาโกะซัมเมอร์ครับอย่างแรกเลยก็คือน้องแก่ค่าคอถูกครับมันทำให้เราสามารถวน skill ทำให้เรา heal ได้ง่ายขึ้น 2 น้องแกสามารถ spam damage ได้ครับผมด้วยการที่สะสมน้ำจนครบ 3 น้ำนะครับนะจนครบ3 map ปุ๊บเราสามารถ buff ให้ฮานาโกะเต็มที่แล้วก็อัด skill damage แบบเป้งเดียวจบนะครับนะและตัวของฮานาโกะเนี่ยก็เป็นตัวที่โจมตีสกัด AOE นะครับนะอ้อผมลืมอธิบายไปครับผมว่าบอสตัวนี้ถึงแม้เลือดมันจะเยอะครับแต่มันพาลูกน้องมาด้วยและลูกน้องครับผมถ้าเกิดเราไปตีปุ๊บมันก็เหมือนกับตี damage โดนแม่มันดังนั้นนะครับนะการตีลูกน้องแบบตีกระจายนะครับผมนะการตีแบบใช้พวกเป้าหมาย target ประเภทตีกระจายครับคือสิ่งที่สำคัญมากๆในการลงบอสรอบนี้นะฮานาโกะจะตอบโจทย์ตรงส่วนนี้มากเลยครับต่อไปครับผมยูคารินะครับผมนะกับตัวของอิจิกะครับสองตัวนี้ครับผมก็เป็นตัวละครโจมตีสังกัดAOE รูปแบบพัดนะครับผมที่กว้างและก็ลึกใช้ได้เลยนะทั้ง2ตัวแต่รูปแบบการเล่น2ตัวละครนี้จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับยูคาริครับผมนะต้องมีการสะสมแต้มถึงระดับหนึ่งแต่ damage แต่ละทีแรงถึงใจแน่นอนครับอิจิกะนะครับผมนะจะเป็นรูปแบบที่เล่นง่ายนะครับผมนะเพราะว่าหลักๆก็คือน้องแกก็มี skill ในเรื่องของการ buff ตัวเองพึ่งตัวเองอยู่แล้วนะไม่ต้องรออะไร skill พร้อมอะไรก็ใส่เลยนะครับนะสองตัวนี้ถือว่าเป็นตัว top ครับผมในส่วนของ damage สีม่วงในรอบนี้ไม่ต่างกันเลยเพียงแต่ว่ารูปแบบการ play จะแตกต่างกันนะครับนะนานๆเอาทีแต่แรงกับสแปมเรื่อยๆแต่แรงถึงใจแน่นอนชอบแบบไหนก็ว่ากันไปนะครับนะ ต่อไปก็ตัวละคร <laughs> รองกันละกันนะครับผมนั่นก็คือตัวของเลงเกะกับตัวของโมบิจินะครับนะก็เป็นตัวละครกระสุนม่วงเช่นเดียวกันต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือถ้าเกิดไม่มีจริงค่อยเอามาใส่จะดีกว่านะย้ำไว้ดีที่สุดนะครับผมนะหากคุณมีตัวละครเหล่านี้เลยนะครับผมคุณสามารถใช้ตัวละคร damage รองได้โดยที่เราเลือกมาคัดสรรครับผมก็จะเป็นพวกสังกัดโจมตี AOE กว้างๆครับผมของสีเหลืองกับสีฟ้านะครับมีมากกว่านี้แน่นอนครับผมนะแต่ก็เอาไป ถือว่าเป็นแนวทางกันละกันนะครับนะก็ไม่ว่าจะเป็นโนโรบินะครับผมโมอินะครับผมจีเซนะครับนะ หรือว่าตัวของตัวคารินพวกนี้ก็ได้หมดนะครับโคยุกิก็ได้เหมือนกันนะคือพยายามเน้นตี AOE ให้กว้างเข้าไว้ด้วยครับผมนะเพื่อจะได้โจมตีได้หลายเป้าหมายแต่อย่างที่บอกไปครับว่าดีสุดคือฮานาโกะถ้าเกิดใครไม่มีตัวละครฮานาโกะนะครับแนะนำให้ยืมเพื่อนจะดีที่สุดนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนไม่มีหรือยืมไปแล้วนะครับผมนะก็ตามนี้แหละครับนะเป็นตัว damage รองมาอีกทีหนึ่งเอามาช่วยเสริมอีกสักนิดหนึ่งก็จบแล้วนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับต่อไปครับผมตัว heal อันนี้สำคัญมากๆเลยอย่างที่ผมย้ำไปก่อนต้นคลิปเมื่อกี้ครับนะไม่มี heal ตีแตกแน่นะครับนะซึ่ง top heal รอบนี้ครับผมก็จะเป็นฮัสโกะนะครับนะฮัสโกะนะครับผมนะจะอยู่การใช้งานความยากระดับ insane เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ5ดาวปืน1นะครับนะเพื่อความง่ายในการ play นะครับนะถ้าเกิดใครอยากจะลองเสี่ยงนิดนึงก็4ดาวเล่นได้อยู่นะแต่เสี่ยงนะระดับ insane นะครับนะ โคฮารุครับผมอันนี้เล็งดีๆก็ผ่านได้ไม่ยากนะแต่ก็ยอมรับว่าก็ต้องแม่นระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าพยายามเฮนฮิลครับผมในส่วนสกัด AOE นะครับ และก็ต่อมานะครับผมนะก็ตัวของ โคโคนะนะครับโคโคนะเนี่ยจะต้องบอกไว้ก่อนว่าน้องแกค่า cost ถูกและก็ฮิวง่ายนะครับผมทำให้เราสามารถวน skill ได้ไม่ยากและโคโคนะมี skill ลดค่า cost ด้วย ซึ่งอันนี้ถือว่าดีมาก ก็ระวังแต่ระวังนิดนึงนะถ้าเกิดใครใช้ ใครชิเคียวนะครับผมนะกับโคโคนะระวังเรื่อง skill ลดค่า cost ทับกันด้วยนะครับ ตัวของ ชื่ออะไรวะชิกุเระออนเซนครับนะก็จะเป็นการ heal ให้กับปาร์ตี้นะครับนะหรือเป็นเซเลนะหรือโนโรกะออนเซนก็ได้เช่นเดียวกัน อย่างที่บอกไปครับนะคุณต้องมี heal อย่างน้อย1ตัวในปาร์ตี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับนะและก็สุดท้ายครับผมก็คือตัวละครใส่ buff ทั้งหลายนะครับนะก็คือตัวของฮิบารินะครับผมนะอาโกะนะก็ตัวสาย full ที่สำคัญที่สุด แล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งครับผมก็คือตัวลูโฮครับผมทั้ง buff attack ทั้งเลขค่า cost ในเวลาเดียวกันให้เราช่วยวน skill ได้ง่ายขึ้น ต่อมานะครับผมก็คือตัวของน้อง ตัวลดค่า cost ครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเสริมต่างๆนะครับนะก็คืออย่างเช่นตัวของฟูกะเอ้ยนะครับนะหรือจะเป็นตัวของชิโรโกะอุยนะครับหรือจะเป็นในส่วนของเชลโนก็ได้ อันนี้ก็ว่ากันไปในส่วนของปาร์ตี้นะครับ เอาละทีนี้ประมาณนี้นะในส่วนของตัวละครที่ใช้รอบนี้ เรามาพูดถึงในส่วนของ ทีมตัวอย่างกันหน่อยดีกว่านะครับนะตัวอย่างทีมนะอย่างแรกครับผม damage ครับฮานาโกะนะครับนะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะต่อไปครับผมตัวลด debuff นะครับผมคิเคียวครับนะเอามาลดเกราะนะครับนะและก็ต่อด้วยลุงโฮนะครับนะก็เป็นตัวที่เสริมพลังโจมตีแล้วก็เลคาคอร์สด้วย และก็สุดท้ายครับผมก็จะเป็นตัวฮิวที่ขาดไม่ได้ก็คือฮาสึโกะนะครับนะก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวอย่างคร่าวๆแล้วก็ buff สัก2ตัวนะครับนะ ประมาณนี้นะ ในส่วนนี้ครับผมอย่างที่บอกไปนะว่าถ้าเกิดใครไม่มีฮานาโกะนะครับนะก็ไปยืมฮานาโกะเพื่อนมาจะดีกว่า เพราะว่าฮานาโกะค่อนข้างจะตอบโจทย์ในรอบนี้มากๆนะครับนะ โอเคนะครับหากใครไม่มีขี้เคียวนะครับผมนะก็ลองใช้คาซึมิแทนก็ได้นะครับนะลองใส่คาซึมิแทนก็ไม่เสียหาย หากไม่มีทั้งขี้เคียวไม่มีทั้งคาซึมินะครับนะเอายังไงดี ก็สามารถใส่ตัว damage LE นะครับผมตัวอื่นเพิ่มนะตรงส่วนนี้ก็ได้เหมือนกัน อาจจะเป็นตัวของ ตัวนี้ก็ได้ครับยูคาริครับผมนานๆทีเล็งทีก็โอเคเหมือนกันนะครับนะคอยช่วยเสริม damage ได้ก็ไม่เลวเหมือนกัน โอเคนะครับหรือจะเป็นตัวเลขค่าคอยตัวหนึ่งครับผมอย่างเช่น เชลโน่นะครับอันนี้ก็ไม่เร็วเหมือนกันนะถ้าเกิดใครที่ไม่มีตัว damage ก็อาจจะใส่เชครับผมเพื่อเร่งค่าคอร์สได้อันนี้ก็โอเคอยู่นะ ต่อมานะครับผมหากผมไม่มีตัวลุงโฮแล้วครับผมไม่มีลุงโฮเราก็ใส่เชลูโน่แทนก็ได้นะครับนะหรืออยากจะใส่ตัว damage เพิ่มอันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับนะเลือกเอาตามใจชอบนะครับนะและแน่นอนครับผมฮัสโกนะครับผมหากไม่มีก็เดี๋ยวแหละครับตัว heal ที่เหลือสักตัวในนี้ครับนะอาจจะใส่โครุเอามาก็ตามความเหมาะสม อันนี้ในส่วนของการว่าในส่วนของตัว heal นะครับนะ ต่อมาครับผมอาโกะฮิบาริไม่มีเอายังไงดีนะครับนะก็ บอกไว้ก่อนครับผมว่าบอสตัวนี้มันตีเจาะเกราะนะครับดังนั้นการใส่ตัวละครที่เป็นการเพิ่มโล่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามครับผมหาตัวฮิวดีๆมาใส่จะดีกว่าถ้าเกิดเราหาพวกตัว sup หรือตัว buff ดีๆไม่ได้นะก็แน่นอนครับผมว่าก็พวกโคทามะนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้มาใส่แบบนี้นะอาจจะเอาพวกโคทามะมาเพิ่มก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครจะใส่ฮิวเพิ่มอันนี้ก็แล้วแต่แต่ก็อย่าลืม control heal ด้วยนะครับนะให้พอถ้าเกิดทีมสมมติทีมที่เราตีไม่จบเนี่ยเราจะได้มี heal ใช้ในส่วนของ turn หน้าตามไปด้วยนะ ก็พวกโคทามะนะครับผมนะ skill buff ใส่ LE ทั้งหลายเนี่ยอย่างเช่นโคทามะตัวนี้นะครับนะเอามาใช้งานก็โอเคอยู่นะครับนะเอามาแทนที่บาริก็ได้นะครับนะหรือจะเอามาตัวเร่งค่าคอร์สเอาตัวของชิโรโกะมาแทนอันนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่นะแต่แนะนำจริงก็คือพยายามสแปมตัวของฮานาโกะแล้วก็เอาฮานาโกะโจมตีเข้าไว้ครับมันจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดในการรับมือบอสตัวนี้นะครับ อ่ะก็จบไปเรียบร้อยครับผมในส่วนของแนวทางการรับมือบอสคุโรคาเงะนะครับผมที่จะมาในวันอังคารนี้นะครับนะบอสตัวนี้ก็เป็นบอสที่นานๆที่จะโผล่ทีนะครับนะดังนั้นนะครับนะก็ถ้าเกิดโผล่มาปุ๊บก็เอาให้เต็มที่เลยครับจุใจรับประกันเลยครับเพราะว่าตีครั้งนี้แล้วหายไปเกือบ8 เดือนรับประกันได้นะครับนะเอาจริงจะ9 เดือนแล้วตอนนี้นะครับนะก็มารอลุ้นกันดีกว่าครับผมว่าจะมีบอสม่วงมาเร็วๆไหมนะครับนะเพราะปัจจุบันก็ยังไม่กลับมาเลยในส่วนของบอสคุโรคาเงะดังนั้นตีรอบนี้เอาให้สะใจครับและเจอกันใหม่อีกทีน่าจะเกิน9 เดือนแน่นอนวันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาไปก่อนหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเหล่าแมวๆทั้งหลายด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ